สวัสดีครับผม สวัสดี ช่วงยามเที่ยงๆครับผม ไอ้มื้อนี้ เที่ยงมื้อนี้แม่ออกเพิ่นชวนไป หาเห็ดครับผมไปหาเห็ดปวก นะครับ ดอนกลางน้ำ ไปเบิ่งนำกันเลยครับผมว่าสิหมานหรือบ่หมาน ไปครับ
แล้วหันก็สิมาเอาอีกแล้วเพื่อนนี่หน่อย ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออแม่บ้านครับผมไปหาเห็ด เพิ่นอยาก เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแก้เสื้อก่อน นี่ ขึ้นเรือกันครับผม ครับผมนี่ กำลังจะออกเรือครับผม ต้องขี่เรือไปครับผม มันอยู่กลางน้ำไอ้ ดอนเก็บเห็ด คุณครับผม ขี่เรือไป ไปเบิ่งกันเลย ไปครับผม เก็บเห็ดครับหาเห็ด นะครับฟังดอนนะครับ เกาะกลางน้ำ สมานหรือประมาณ ติดตามชมน้ำกันครับผม ไปจอดตั้งรุมพุ่นไปเบิ่งเห็ดตะพูกัน เช้านี่ผมมารอบนึงแล้วครับผม ได้เห็ดสองดอกมากับ ตากล้องมากับลูกชาย ไม่ออกเพิ่นเห็น เพิ่นอยากได้เพิ่มครับผม เพิ่นว่าผม หาบ่เบิดบ่ เห็ดใหญ่ครับผมกินได้อยู่ครับผมไปถามผู้เฒ่าแล้ว ฟังของบ้าน นี่ครับฟังดอน เป็นเกาะเลยครับเนี่ย น้ำล้อม เลยครับผม เป็นเกาะกลาง โอ้ยเรือเขาเจ้ามาเก็บอ่าเขาเจ้ามาเก็บเห็ดนะงาเขาเจ้านะ เขาเจ้ามาก่อนแล้ว ถึงฟังแล้วครับ ไปเบิ่งกันเลยว่าสิมัน หรือบ่เฮ็ดบ่ดิ วิถีชีวิตนายพรานครับผม มันเป็นแนวกินหาเอาเบิดทุกอย่าง <laughs> วันนี้เราผูก เบิ่งกันเลยครับผม ทางยางขึ้น มีกุฏิเพิ่นนะครับกุฏิ พระอาจารย์เพิ่นแต่ว่า บ่ค่อยมีพระอยู่หรอกครับ ช่วงนี้ สลายเนี่ยแต่ช่วง เข้าพรรษาครับผมเพิ่นจำวัด ช่วงนี้ พระเพิ่นสิบ่ค่อยอยู่ครับผม เบิ่งนำกันเลยครับ เห็นจักดอกบ่เห็ดมื้อนี้ อยู่หม้องนั้นหม้องเฮาได้เห็ดปวกฟาน อยู่หั่นล่ะ ไม่เขาเจ้าเคลียร์อยู่ข้างๆอยู่เด้ แต่ว่าเขาเจ้าบ่เห็นมันคือใบไม้มันมืด
ก็จะพูดจากไปจ้ะ
เฮ้ยสิเหลือบ่
เขาได้มาแจกเพิ่น
แถวนี้ล่ะเขาเจ้าไอ้มีเขตว่าเกิดแถวกุฏิมีดวง หลายอยู่ซั่น เห็ดปวกเห็ดไอ้เห็ดอันนี้ เราเบิ่งนำกันครับผม ครับผม ดอกแรก ผมได้ นี่ครับผมดอกแรก เห็ดไข่ครับผม เห็ดไข่ เบิ่งนำกันต่อไปครับผม ได้บ่แม่ ใส่
หมู่หนึงยังวะ
ได้อยู่ใส่มาซะ
ก็ว่ากูสิบ่ได้ดอกกูย่างว่าจะได้ไปโผล่ยังวะ
ใส่เบิ่งแหน่
นี่นั่น
บาด
อืมหมู่หนึงจุบเจีย
เบิ่งครับผมพุ่นนะ
<laughs>
เบิดเห็ดปวกได้มองได้
คุณอยู่ส่งทั้งพุ่นล่ะ
ผมมา เมื่อเช้านี้ก็เลยมารอเบิ่งบ่เห็นแหม มันมืดหลาย มันมันดอกดำหลาย ดอกน้อยๆ โอ้ มันได้เกือบเต็มตาเลยครับผม ผมสิบ่หมานแน่บ่ ปาด เราหาไปเรื่อยครับผม ยังไม่ทันได้เห็นอยู่ ทันได้พออยู่ ติดตาติดตามรับชมไปนำกันเรื่อยๆครับผม สมานมาเนาะ นายพรานมาหาเห็ดมานี่ มันเป็นดอกแนวได้เนาะวะนี่เห็นแต่เขาเจ้าได้เมื่อ แม่บ้านเพิ่นเอิ้นแล้วครับ อยู่ไสบุนี่ มันพอเห็ดบ่ แขกๆอยู่นี่ เบิ่งนำกันครับผม สงสัยเพิ่นพ้อเห็ดครับผม แม่นบ่บุนี่ เบิ่งนำกัน
มาหาเห็ดหมู่นี่แน่นี่
ฮะ
มาหาเห็ดบ่เห็ดหมู่นี่
อยู่ไส
อ้ายังวะ
ห่วย หาอยู่ จะได้บ่
อืม
จักดอก
หมู่
เอิ่ม ออก โอ้ใบไม้คือหลายฮะ มันบูขึ้นได้บ่นี่
เสียมก็พากันถือไป
เอามาหาเห็ดปวก บ่ถือเสียมบ่ ไป มาดูหน่อยสิ สองสามดอก
หาหมู่มันนี่
เอาละ ออกอยู่ซ้ายหมู่ มาพ้อเห็ดอิหยังบ่นี่ครับ ดอกบักนี่ เห็ดดินจือบ่คืออยู่ดิน โอ้ เห็ดดอกบ่ใหญ่ครับผมเห็ดอิหยังบ่นี่ เห็ดคือ นี่ คือเห็ดดินจือนี่ นี่โอ้งามคักครับผม แต่กินบ่ได้ เอาไว้คือเก่า เห็นเปื่อยมันเกิด หลังจากที่ย่างมา รอมาได้โดนเติบครับผม ไม่ เห็นอยู่นี่น้อยนึงนี่ครับ หลงเหลือ จากเข้าเจ้าเอา นี่ครับสองสามดอก นี่ นี่ เห็ดปวกปวกคอดอครับผม สามดอก เอาเคลียร์หาบางอีกครับผม สามดอก ลงเหลือเขาเจ้าเอาครับผม ขี่เก้าเขา พวก พวกคนหาเมื่อบางหัน นี่สี่ดอก ห้าดอกครับผมนี่ เห็นห้าดอก นี่ครับผม ห้าดอก เสียมกับบไดมาครับ มันมีเสียม เอาครับผม นี่ โอ้ขาบักเหงาเลยครับ ขาบักเหงาเลย นี่ ดึงมาขึ้น นี่ นี่ ห้าดอกงามๆเดี๋ยวนะ ตัวนี้ดึงบ่ขึ้นครับผม นี่อู้ยขายังเหงาเลยครับผม เอาเถอะ เคี่ยวอุ้มนี่ ลงเรือเพิ่นเอาครับผม หมดละมั้ง มาพออีกดอกนึงครับผมผม นี่มัน หลีอยู่นี่ อึ๊บน่า หนึ่งดอกอยู่นี่นะนั่นดอกหนึ่ง นี่ครับผมอยู่ข้างไหน นี่ บ่มีเสียมครับ ดีแต่ดินมันนุ่มครับผม เอาง่ายอยู่ เอาหยัง ขวดเอาก็ได้ นี่หนึ่งดอก โอ้ยถ้ามันมาพอ ก่อนเขานี่ มวนกุ๊บครับ นี่ ท่านมาพอสองคนกับแม่บ้านเนี่ย โอ้ย นี่ดอกหนึง นี่ดอกหนึง โอ้ ดอกน้อยๆนึงครับนี่ ใกล้สิเท่าละ โอ้หักขาดครับ ดอกหน่อย เคลียร์บางอีกก่อนครับ ครับพ่ออีกแล้วครับเนี่ยแม่บ้านเพิ่นพ่อ นี่ เลี้ยงกันเลยเขาแถว ที่เก้าเพิ่นเอาครับผม มา ซ่า นี่ดอกนึง ค่าไอ้ แห่กฐินอยู่บ้านอยู่ครับผมบุญกฐินมื้อนี้ครับผม แม่บ้านเพิ่นก็ไป ยาวหน้า รถแห่อยู่ เพิ่นเลย บ่ซั่นโอ้ยเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นแล้ว นายพรานหาเห็ดตัวเนี่ย ไหยังล่ะนี่ ไห ไหผีบ่จัก มีหยังในไหบ่เบิ่งดู โอ้
ดอกมัน
<laughs> ลูกไหบ่ แล้วมียักษ์ออกมา โอ้ หามันอีกกันครับ เคลียร์แล้วเคลียร์อีกครับผม ยังไม่ทันได้พอ เคลียร์คักเคลียร์แน่ <laughs> เคลียร์คักกว่าไก่ก็แม่นคนเคลียร์หาเห็ดนี่แหละครับ อุ้มเดียวเคลียร์กลับไปกลับมาสองเที่ยวสามเที่ยว ไก่ยังบ่เคลียร์ปานนี้ เดี๋ยวยังบ่พออีกอยู่ นะครับ ไก่ที่พ่อแกงแล้วครับผม ได้ หลายเติบแล้วขี่เก้าเขา เพิ่นเขาเจ้าชาวบ้านมาหาเมื่อมาหั่นน่ะ แม่บ้านกำลังเคลียร์หาอยู่ครับ หาได้เติมกัน หาได้แกง ผมพอสี่ห้าดอกก็แล้วเลย ท่านได้พออีกอยู่ผมอ่ะ เคลียร์อยู่เด้คือบ่เห็น คักกว่าไก่ยังมาเคลียร์ ครับแม่บ้านพ่อ จุ่มหน่อยๆครับผมอยู่นี่ แต่ว่ามีแต่ดอกงามครับนี่ เด้อนี่ บริษัทเลย นี่ครับผม นี่ ยังหน่อยๆดำๆอยู่ก็มีครับผมนี่ เนี่ย เอาเลย โอ้เสียดายมาพอที่หลังเพิ่นครับผม เล่มขี้เก่าเพิ่น แต่ป่านนั้นก็ยัง จะพอได้แกงอยู่ อ่า เคลียร์มึงอีกกัน มีแต่ขายาวๆครับผม ดินมันอ่อน ใบไม้มันหลาย เกิดอุ้ย อู้ดอกนี่ ดอกเห็ดนี่ใส่ขามัน มันดอกหน่อย <laughs> ดำๆ แสงก็บ่ค่อย เข้าถึงครับข้างในนี่ ป่าไม้ต้นไม้มันหลายครับผม เบิ่งนำกันต่อไปครับ ครับผม
พี่เดชพี่
เนี่ยแม่บ้านผมเพิ่นพ่ออีกแล้วครับผม
โอ้
นี่
โอ้
ใช่ล่ะ
โอ้
โอ้ยังหน่อยๆดำๆอยู่เนี่ย เนี่ย นี่
โอ้โอ้ นี่แม่นเบิดเลย นี่
โอ้ยดอกน้อยๆอยู่ไหม ซ้ำตะปูนี่ไหม นี่ครับ
อืม
อืม
แม่นเบิดเลย
ซูม อ่า โฟกัสอยู่วะกล่อง เอ้ยดอกน้อยๆหนึ่งสอง
เบิ่งสิเอาดอกกัน
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอู้เก้าดอกสิบดอกครับ ดอกน้อยๆก็ย้อนเพิ่นบ่เอา ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นบ่เห็น <laughs> ดอกน้อยหลาย อ่า โอ้ ขาบักยาวหนึ่ง เอาเอาเอา โอ้ยพอดีกิมแขวเยอะมาแรง พอได้กิมแขวอยู่ โอ้บ่อยากคิดสภาพคันมันมาพอก่อนเพิ่นเนี่ย มันเทิงเลยละ
เก็บบ่เป็นดอกจ้ะ
บ่จักเก็บแล้วให้ฟ้อนอ้อมก่อนแล้ว ก่อนกลับสิบ่พอนี่ นี่ว่าจะงูใหญ่ ฟ้อนอ้อมจักบาท เสียงรถแห่อยู่บ้านยังบ่ทันได้ เศร้าดังอยู่ ว่าจะไปถ่ายให้ พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่าไอ้ ยานมัน อันนี้ครับผมเพลงเขา ก็เลยบ่ไปถ่ายยานติดลิขสิทธิ์เขา เก็บเห็ดนี่แหละ ครับผม หลังจากที่ เก็บ อยู่หม่องขี้เก่าเขาเจ้าแล้วก็ย่างมาพี่ครับย่างเลาะมาเรื่อย ฮอดหัวดอนแล้ว ยังบ่ทันได้พออยู่ครับ หานำกันไปเรื่อยครับผม จังหน่อยพุ่นล่ะจังสิได้โค้งกลับเมื่อ โอ้ยนี่ห้อยเขาเจ้าเอาคือกัน แม่นแล้วนี่แตกไปเลยเนี่ย ฮะ แม่นบ่ แม่นห้อยเขาเอาติ ครับผมมันไปนำกันเรื่อยๆครับผม หลังจากที่ย่างเลาะหาเมื่อย หน่อยนึงแล้ว <laughs> สวัสดีครับครับผมวันนี้ ได้ ซ้ำ ได้แล้วล่ะ <laughs> บ่มีครับผมย่างไปจนทั่วดอนแล้ว นี่ครับผม นี่ ครับผม เอ้พอได้แกงอยู่ ของบ่ได้หลาย
ย่างลัดไปเลย
ใช่ ยัง ลัดไปหาท่า งานนี่บ่ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกทีหนึงตอนกลับ หอดฟังหอดเฮือนนะครับ แล้วสิย่างลัดกลับไปนี่ครับ หากลับไป เพื่อได้อีก เติมกัน เบิ่งนำกันครับผมพออีกแล้วครับ เห็ดใหญ่ครับเห็ดเผิงใหญ่ สองดอกครับผม นี่
อืมเกิดที่เกิดขึ้น
นะ ดอกหนึ่ง นะครับ โอ้ยดอกบักใหญ่ สี่ดอกนี้มันจะได้ กิโลกว่าบ่ครับ <laughs> กับสองโลในผมว่านี่ โอ้ ดอกใหญ่เอาให้ ใส่ถุง สี่ดอกครับเต็มถุงบักใหญ่ครับผม สองโลโบอยู่แล้วเนี่ยปาด ปานเห็ด ฝรั่งครับผม ปานเห็ดประเทศนอก เดี๋ยวยางรอเบิ่งน้ำกันอีกครับผม หาพ่ออีกครับผมไอ้ ข้าเจ้า ชาวบ้านเพิ่น อยากกินแกงอยู่ครับผมเพิ่นสั่งอยู่เพิ่นได้ไปขายเพิ่น ก็เลยย่างกลับมาเลาะ เลาะมาหาเบิ่งอีกครับ มองเอามาเช้านี่ มานจบเจียครับผม ไปสี่ดอก แกงไปสองหม้อสี่ดอก ครับผมไอ้หลังจาก ย่างกลับมาครับผม ลัดมามาพอเห็ดใหญ่อีกครับ เห็ดใหญ่ๆแบบที่ได้มาเช้านี่ครับผมนั่นนั่นดอกหนึง อันนี้ดอกหนึง นี่ครับสองดอกครับผมนี่ดอก เห็ดใหญ่ๆ คุณดอกหนึงครับผม แม่บ้านเพิ่นกำลังปัด ตีนออก เนี่ยเห็นแต่ไกลๆเลย มันดอกใหญ่โอ้ ใหญ่ ใหญ่ครับผม มึงเด้อ มึง อ๋อ โอเคครับ เนี่ยเห็นไหม ใหญ่สำหนาผมเลยครับเพื่อใหญ่กว่ามัน อุ้ย เต็มตาหน่อยแม่บ้านผมเลย เฮ็ดจังได๋น้อวันนี้เนาะ
คืออ่ะ
เฮ็ดปวกดอกน้อยๆเฮ็ดไอ้นี่ ปลาทู ดอก แกงนี่ดอกละหมอเลยครับ
เกิดใจนี่บ่จังเนาะ
เออ
แม่นบ่เด้
อ๋อ เช้าผมก็ได้เมื่อสองดอก มากับ ลูกชาย เกิดเมียมองใกล้ๆกันนี่แหละ อ่า มัน แล้วถือเอา
แม่นเท่าไหร่
ดอกเป็นไงครับผมแล้วยางเลาะมึงหามึงอีกก่อนครับ ครับผม ยางกลับลงมาหัวท้าเรือจอดนะครับ ครับ ได้เฮ็ดใจ ได้เฮ็ดใหญ่แล้วก็กลับกลับเลยครับผม ทางลงท่าเรือจอด จากป่าออกจากดอนมาแล้ว พากันกลับครับผมบัดนี้ เออ ทางลงท่าเรือหกแน่ครับผม เอ้ย น้ำ นะ แกถึงอยู่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นกันเดี๋ยว จะไปทาขับเรือครับผม เออ จะก้าวถึงเวลาครับ ครับผม ว่างไว้ยังไง เบิ่งน้ำกันอีกทีนึง หอดบ้านนึงครับผมไปเบิ่งน้ำกันอีกทีนึง กลับแล้ว ขึ้นเรือแล้ว ครับผมมาหอนเฮือนแล้ว นี่เห็ดปวก เห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆครับผมแต่บ่ได้หลายปานใดครับผมได้แกงหนึง เห็ดปวก นี่สี่ดอกครับเก็บมาเหมือนกัน เห็ดไอ้นี่ เห็ดใหญ่นี่โอ้ยใหญ่ดอกเป็นกิโลขึ้นมั้ง มึงกันนะ โอ้ยเจ็ดขีด ดอกนี่ดอกเดียวได้เจ็ดขีดครับผม ปัดโท เห็ดผึ่งใหญ่ครับผม สองดอกสองดอกโลกว่าครับผมปานเห็ดฝรั่ง ดอกบักใจ นี่ ได้หกดอกครับผมร่วมกับมาเสานี่ ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่มาติดตามรับชม พอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ